สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้การใช้เครื่องมือบนแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Connecteam นะคะสำหรับนักศึกษาฝึกงานในปี 2564 นะคะ Connecteam ตัวนี้นะคะ เราสามารถเข้าใช้งานได้ทั้งบนแล็ปท็อปเองนะคะ หรือว่าโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ โดยการล็อกอินผ่านเว็บไซต์ของ Connecteam ได้เลย หรือว่าเราจะติดตั้งแอปพลิเคชันไว้บนโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถเข้าใช้งานได้เช่นกันนะคะ โดยการดาวน์โหลดจาก Play Store หรือว่า App Store ของเรานั่นเองค่ะ ค่ะที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็จะปรากฏเป็น หน้าตาของแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งก็จะปรากฏเป็นแถบเมนูอยู่ซ้ายจออย่างนี้เลยค่ะ ก็จะปรากฏเป็นแถบเมนูต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไปใช้งานได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานบนโทรศัพท์มือถือ ก็จะขึ้นเป็นชื่อ เครื่องมือเดียวกันเลยนะคะนักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้เช่นกันค่ะ ค่ะตัวแรกเลยนะคะสำหรับนักศึกษาฝึกงานนะคะ ตัวแรกที่นักศึกษาต้องใช้ก็คือตัว Time Clock ตัวนี้เลยค่ะ ตัว Time Clock ตัวนี้นะคะ ไว้ใช้สำหรับการบันทึกเวลาฝึกงานนั่นเองค่ะ ก็คือเหมือนเป็นการบันทึกว่าเราเนี่ยค่ะมีการเริ่มฝึกงานตอนกี่โมง แล้วเรามีการเลิกฝึกงานตอนกี่โมง หรือเริ่มทำงานตอนกี่โมง เลิกทำงานตอนกี่โมงนั่นเองนะคะค่ะ ให้เราคลิกไปที่ Time Clock ตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัว Time Clock ตัวนี้เมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะปรากฏเป็นปุ่มฟ้าๆอย่างนี้นะคะ ปรากฏ มีภาษาอังกฤษกำกับว่า clock in นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการเริ่มฝึกงานนะคะ หรือวันนั้นเนี่ยเราจะ เข้าทำงานและอยู่ที่ทำงานแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ clock in ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะแอปพลิเคชันก็จะปรากฏเป็นชื่อหน่วยงาน หรือชื่อสถานประกอบการที่เราทำงานหรือฝึกงานอยู่นั่นเองค่ะ ให้เราเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกไปเลยนะคะ จากนั้นเมื่อเราคลิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะ มีการรันเวลาค่ะ ก็จะเริ่มนับเวลาฝึกงานของวันนั้นนะคะ ก็จะรันเวลาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะกด end ตัวนี้ค่ะ end ตัวนี้นะคะ หรือว่ากดหยุดเวลานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการปิดแอปไป หรือว่ามีการ ปัดแอปทิ้งในโทรศัพท์มือถือ ถ้าเกิดเราเล่นบนมือถือนะคะ ทางแอปพลิเคชันก็จะรันเวลาให้เราเป็นปกติเลยค่ะ จนกว่าเราจะกด end หรือปุ่มแดงๆ ตรงนี้นะคะ ให้เราสมมุติว่าพี่ฝึกงานเสร็จแล้วนะคะ พี่ก็จะกด end ตัวนี้เลยค่ะ เพื่อเป็นการหยุดเวลานั่นเองค่ะ เมื่อเรากด end เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางแอปพลิเคชันก็จะปรากฏข้อมูลให้เรานะคะ ก็จะเป็นการปรากฏข้อมูลว่าเราเนี่ยค่ะมีการ clock in ตอนกี่โมงนะคะ หรือว่ามีการ clock out ตอนกี่โมงนะคะ total ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการรวมว่าวันนั้นเนี่ยค่ะ เราฝึกงานไปแล้วกี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีนะคะ ตัวโน้ตตัวนี้นะคะ เราสามารถโน้ตได้ถ้าเกิดเป็นกรณีพิเศษ ถ้าเกิดต้องการโน้ตถึงเจ้าหน้าที่นะคะ เราก็สามารถโน้ตได้โดยการกด edit shift ตัวนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีโน้ตเราก็กด approve shift ตัวนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือตัวแรกนะคะ เมื่อเรากด approve shift ข้อมูลก็จะถูกจัดส่งมายังเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะคะ เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ตัวที่2นะคะคือตัวฟอร์มค่ะ ตัวฟอร์มตัวนี้นะคะ นักศึกษาไว้ใช้สำหรับการบันทึกการฝึกงานนั่นเองค่ะ ซึ่งนักศึกษาเนี่ยค่ะ เมื่อนักศึกษาฝึกงานหรือทำงานทั้งวันเรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาจะต้องมีการบันทึกข้อมูลในแต่ละวันให้เป็นปัจจุบัน และบันทึกเป็นวันต่อวันนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้ตัวแบบฟอร์มเราก็ไปเลือกได้เลยค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นบันทึกการฝึกงานนะคะ ก็จะปรากฏเป็นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมาให้เรานะคะ ให้เราทำการบันทึกข้อมูลให้ครบและถูกต้องนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้นักศึกษากด send หรือกดส่งมายังทางเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ตัวใบลาก็เช่นกันค่ะ ถ้าเกิดว่านักศึกษามีการลากิจลาป่วยนักศึกษาสามารถส่งใบลามายังทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วให้นักศึกษากด send หรือกดส่งมาได้เลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งที่นักศึกษาจะสามารถเข้าถึงแบบฟอร์มได้นะคะ คือให้เราเลือกที่หน้า feed ตัวนี้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกไปที่หน้า feed นะคะ ก็จะปรากฏเป็นหน้าตาอย่างนี้ขึ้นมาให้เรานะคะ หน้า feed จะปรากฏเป็นข้อมูลข่าวสารหรือโพสต์ต่างๆ ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการโพสต์ไว้นะคะ หรือมีการแจ้งข้อมูลให้กับนักศึกษานะคะ หรือว่าจะปรากฏเป็นแบบฟอร์มนะคะ ก็จะปรากฏเป็นแบบฟอร์มเช่นกันนะคะ นักศึกษาสามารถกดเข้าใช้งานผ่านทางหน้า feed ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ตัวที่2ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวที่นักศึกษาเนี่ยค่ะจะสามารถเข้าไป ดูข้อมูลย้อนหลังนะคะ ว่านักศึกษาเนี่ยมีการบันทึกแบบฟอร์มไว้แล้ววันไหนบ้าง หรือจะเข้าไป recheck ตัวเองนะคะ ให้นักศึกษาไปเลือกที่โปรไฟล์ค่ะ เมื่อนักศึกษาคลิกไปที่โปรไฟล์นะคะ ให้นักศึกษาเลือกที่ My Entry ค่ะ My Entry จะปรากฏแบบฟอร์มที่เราได้ทำการบันทึกไว้แล้ว ก่อนหน้านี้นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็จะปรากฏเป็นแบบฟอร์มนะคะ ก็จะ ปรากฏเป็นวันที่และเวลา เราก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ หรือ My Activity ค่ะ ก็จะปรากฏเป็นไทม์ไลน์ของเรานั่นเองค่ะ ไทม์ไลน์ก็จะมีการ clock in clock out เขาก็จะแจ้งเรานะคะ หรือมีการทำกิจกรรมอะไรเขาก็จะแจ้งให้เราทราบนะคะ ค่ะที่พี่กล่าวมาทั้งหมดก็จะเป็นเครื่องมือที่นักศึกษาฝึกงานต้องใช้นะคะ ขอบคุณค่ะ